นิทานเรื่อง รองเท้าคู่ที่หายไป ในบ้านไม้หลังเล็กกลางป่า มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อปัน อาศัยอยู่กับคุณยาย ฐานะของเขาไม่ค่อยดีนัก แต่เขารักรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งเป็นพิเศษ แม้มันจะเก่าและปะซ่อมหลายครั้งแล้วก็ตาม วันหนึ่งปันวางรองเท้าไว้หน้าบ้านตามปกติ แต่พอรุ่งเช้ากลับพบว่ารองเท้าข้างหนึ่งหายไป เขาวิ่งไปทั่วทั้งป่าถามทั้งนกหนูกระรอก จนเจอนกแสกตัวหนึ่งที่พูดว่ารองเท้าของเจ้าถูกลมพัดไปอยู่ในโพรงไม้ข้างลำธารนู่น ปันรีบไปตามคำบอกและในโพรงไม้นั้นเขาเห็นรองเท้าข้างหนึ่งวางอยู่ และมีลูกหมาจิ้งจอกตัวน้อยกำลังนอนหลับอยู่ มันใช้รองเท้าเป็นที่นอนอุ่นๆในคืนที่หนาวเหน็บ ปันยิ้มออกแม้เขาอยากได้รองเท้าคืน แต่ก็รู้ว่ารองเท้าข้างนั้นให้ความอบอุ่นกับใครอีกคน เขาจึงวางถุงผ้าใบเล็กๆข้างลูกหมาพร้อมรองเท้าอีกข้างแล้วพูดเบาๆ ขอให้เจ้าเดินไปได้ไกลอย่างอบอุ่นนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งการให้สิ่งที่เรารักมากที่สุดอาจกลายเป็นความอบอุ่นให้ใครอีกคนได้